ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงตัวเว็บโฮสติ้งอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเว็บเอ่อ AwardSpace นะครับ ซึ่งเราก็จะมาดูกันว่าเว็บโฮสติ้งนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ประวัติเป็นยังไง ฟีเจอร์เป็นยังไงนะครับ โดย AwardSpace เนี่ยก็เขาเริ่มเปิดให้บริการนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสาม นะครับ หากหากย้อนไปในปีนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีผู้ให้บริการเว็บโฮสติ้งนะครับหลายรายนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ไม่ได้มีหลายรายมาก แต่สิ่งที่ไม่มีรายไหนที่จะให้ให้บริการแบบ AwardSpace ได้ก็คืออย่างเช่น การให้อิสระในการที่จะออกแบบเว็บไซต์ตามที่ผู้ใช้งานต้องการนะครับ เพราะว่าทัศนคติหลักในการทำงานของบริษัทนี้เนี่ยก็คือการทำให้ผู้ใช้งานเนี่ย ทุกคนนะครับได้รับโอกาสในการที่จะออกแบบเว็บไซต์ แล้วก็สามารถที่จะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการให้ความสำคัญกับการยอมรับทุกความคิดสร้างสรรค์ของผู้ใช้ครับ เพื่อที่จะนำมาแสดงบนหน้าเว็บไซต์ของพวกเขานะครับ ซึ่งหากเราเปรียบเทียบไปในปี สองพันสาม กับปีนี้เนี่ยหรือว่าปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยการบริการของ AwardSpace เนี่ยคือบริการยังไงก็บริการอย่างนั้นเลยนะครับ คือมีความเสมอต้นเสมอปลายมาโดยตลอดนะครับ ในส่วนของการก่อตั้งบริษัทนั้นนะครับ ก็เกิดมาจากการรวมตัวกันของผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆนะครับ ของสองบริษัทแม่ยักษ์ใหญ่นะครับ อย่างบริษัท Zeta Hosting Solution นะครับ แล้วก็บริษัท Attrasoft นะครับ ในส่วนของบริษัทเอ่อ Zeta Hosting Solution เนี่ยก็คือก่อตั้งขึ้นมาก็ในปี สองพันสอง นะครับ เป็นบริษัทที่ทำเฉพาะนะครับในการพัฒนา hosting แล้วก็เป็นผู้จัดหานะครับ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ Free Hosting ให้แก่ผู้ใช้งานเป็นหลักนะครับ ส่วนในในส่วนของ Attrasoft เนี่ยก็จะเป็นบริษัทชั้นนำในการที่จะพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็พัฒนาตัว outsourcing software นะครับ ก็เป็นบริษัทจากประเทศเยอรมันครับ แล้วก็ย้อนกลับไปในปี สองพันสาม เนี่ยก็ความคิดเกี่ยวกับการยกเอา แลม นะครับ หรือว่าที่ย่อมาจาก Linux Apache MySQL แล้วก็ พี เอช พี เนี่ยให้มาเป็น Free Hosting หรือว่าแพลตฟอร์มในการที่จะสร้างเว็บไซต์แบบฟรีเนี่ยมันก็ได้ถือกำเนิดขึ้นนะครับในปี สองพันสาม นะครับ การถือกำเนิดนี้นะครับคือผู้ที่คว้าโอกาสไปสานต่อเนี่ยก็คือเป็น ซี อี โอ ของบริษัท AwardSpace นั่นแหละครับ ซึ่งในขณะนั้นก็นับว่าเป็นบริษัทที่ กำลังดำเนิน ธุรกิจนะครับเกี่ยวกับ เอช ที เอ็ม แอล Free Hosting อยู่พอดีนะครับ อีกทั้งยังเป็นรายแรกที่เข้ามาดำเนินธุรกิจแบบนี้ด้วยนะครับ ประกอบกับในช่วงนั้นเนี่ยมีบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ เอช ที เอ็ม แอล Free Hosting เนี่ยน้อยนะครับ ทำให้ถูกขนานนามว่ายุคนั้นเนี่ยเป็นยุคแห่งเว็บ หนึ่งจุดศูนย์ หรือว่ายุคที่คนสร้างเนื้อหาหรือว่า Content Creator เนี่ยมีจำนวนน้อยนะครับ แต่ว่าผู้ที่ใช้งานเนี่ยมีจำนวนมากเหลือเกิน แต่ผู้ใช้งานจำนวนนั้นนะก็ไม่ได้มีส่วนที่จะเข้ามาพัฒนาเทคโนโลยีให้ดีขึ้นนะครับ ก็คือจะ เป็นเรียกได้ว่าใช้เน้นใช้งานอย่างเดียวนะครับ ในอีกทางหนึ่งเนี่ยอาจกล่าวโดยสรุปได้ว่าเหตุผลที่ เอช ที เอ็ม แอล Web Hosting เริ่มได้รับความนิยมอย่างมากในปี สองพันสาม เนี่ย ก็เป็นเพราะว่ามีฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราเรียกว่าการทำงานร่วมกันหรือ collaboration นะครับ เช่นการตั้งกระทู้ตามเว็บไซต์อะไรเงี้ยครับ แล้วมีคนเข้ามาพูดคุยนะครับ ซึ่งคนพวกนั้นเนี่ยเขาก็เป็นสมาชิกของเว็บไซต์นั้นอยู่แล้วนะครับ เปรียบเสมือนเป็นการสร้าง community ออนไลน์ขึ้นมานะครับ ตัวอย่างเช่น ที่เห็นได้ชัดในชัดเจนในปัจจุบันนะครับ ก็อย่างเช่นเว็บ mindphp ดอท คอม ที่มีฟังก์ชันในการตั้งกระทู้นะครับ เพื่อพูดคุยในหัวข้อต่างๆเกี่ยวกับ Joomla หรือ Musicart หรือว่าเทคโนโลยีอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็หนึ่งปีผ่านไปนะครับ ในปี สองพันสี่ เนี่ย awardspace ดอท คอม เนี่ยก็ได้เปิดตัวขึ้นนะครับ ภายใต้เงื่อนไขในการที่จะต้องเป็นผู้นำนะครับ ในการให้บริการ แลม ฟรีโฮสติ้ง นะครับ ซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ต้องปราศจากแบนเนอร์หรือว่าโฆษณาต่างๆในเว็บของผู้ใช้งานด้วยนะครับ ซึ่ง AwardSpace เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะได้รับการตอบรับที่ดีมากเลยนะครับ ประกอบกับปริมาณความต้องการในตลาดเนี่ยก็สูงขึ้นเรื่อยๆเลยเพราะว่าด้วยความที่ได้รับความนิยมนะครับ เหตุผลที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายนะมันก็ เป็นเพราะทางทีมนักพัฒนาเนี่ยเขาได้เปลี่ยนนะครับ พี เอช พี แล้วก็ MySQL version free เนี่ยให้ไม่มีแบนเนอร์แล้วก็ไม่มีโฆษณา แล้วก็ไม่มีวันหมดอายุด้วย มันเป็นเหมือนการเปิดโอกาสให้ผู้ใช้งานเนี่ยหลั่งไหลเข้ามา แล้วก็ในที่สุดเนี่ยก็กลายเป็นเว็บไซต์ กลายเป็นเว็บโฮสติ้งยอดนิยมไปในที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาในปี สองพันห้า นะครับ AwardSpace เนี่ยก็ขึ้นมาเป็นหนึ่งในสิบผู้ให้บริการฟรีโฮสติ้งชั้นนำของโลกนะครับ ซึ่งเหตุผลหลักที่ทำให้พวกเขาได้เป็น เว็บโฮสติ้งชั้นนำเนี่ยก็ เป็นว่าเขาเนี่ยคอยเอาใจใส่แล้วก็คอยรับฟังความต้องการของผู้ใช้งานอยู่เสมอนะครับ ประการต่อมาเนี่ยก็คือ Free Web Hosting เนี่ยถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับในการที่จะเริ่มต้นสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำเว็บแบบส่วนตัวหรือว่าจะทำเว็บเพื่อธุรกิจรายย่อยอะไรเงี้ยครับ มันก็เป็นเหมือนการสร้างตัวตนขึ้นมานะครับ ในทางกลับกันเนี่ย ฟรีโฮสติ้งเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมาะสมสำหรับ webmaster ครับ หรือว่าผู้ประกอบการที่ดำเนินธุรกิจด้วยเว็บไซต์ อีคอมเมิร์ซที่มียอดผู้เข้าชมเนี่ยมากกว่าเป็นแบบหลักแสนเลยอะไรเงี้ยครับ ดังนั้นเนี่ยในปีเดียวกันเนี่ยก็ AwardSpace เนี่ยก็ได้เล็งเห็นถึงปัญหาแล้วว่าโอเคนั่นแหละคือปัญหาเขาจึงได้เปิดตัว เป็น Web hosting เวอร์ชันพรีเมียมนะครับ ซึ่งเป็นบริการแชร์โฮสติ้งแทนนะครับ ซึ่ง ก็มี plan ให้เลือกอยู่ทั้งหมดในสาม plan นะครับ เพื่อที่จะให้ผู้ใช้งานเนี่ยเลือกใช้ตามความต้องการของตัวเองว่าตัวเองแบบถนัดหรือว่าต้องการส่วนไหนสุดอะไรเงี้ยครับ ก็เว็บโฮสติ้งเวอร์ชันนี้เนี่ยก็อาจกล่าวได้ว่าถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อจะตอบรับกับการดำเนินธุรกิจเว็บไซต์แบบ e-commerce เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าได้ผลตอบรับที่ดีมากเหมือนกันนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือขั้นตอนการอัปเกรด นะครับ บัญชีจากฟรีเป็นพรีเมียมก็คือง่ายมากนะครับ ไม่ต้องมีการย้ายข้อมูลด้วยตัวเองเลย แต่จะเป็นการลิงก์นะครับ ข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์มาแทนนะครับ ก็ด้วยเหตุด้วยเหตุผลต่างๆที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้เนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ เวอร์ชันพรีเมียมของ AwardSpace เนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับในปี สองพันห้า ต่อมานะครับเราก็จะมากล่าวถึงศูนย์ข้อมูลนะครับ หรือว่า Datacenter ของ AwardSpace บ้างนะครับ ก็ศูนย์ข้อมูลของ AwardSpace เนี่ยก็คือตั้งตั้งอยู่ที่เมืองโซเฟียนะครับ เมืองหลวงของประเทศบัลแกเรียนะครับ ประเทศที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปยุโรป ซึ่งค่อนข้างที่รู้จักกันในฐานะที่เป็น ยี่สิบ อันดับแรกนะครับ แห่งเมืองที่มีอินเทอร์เน็ตเร็วที่สุดในโลก แล้วก็มีความเร็ว สูงสุดนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะไบต์นะครับ ซึ่งเร็วกว่าความเร็วของอินเทอร์เน็ตของประเทศแบบชั้นนำทางเทคโนโลยีนะครับ อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาหรืออังกฤษเลยนะครับ ก็ต่อมานะครับก็คือจะเป็นข้อได้เปรียบของ AwardSpace ที่ทำให้สามารถที่จะเอาชนะคู่แข่ง นะครับรายอื่นๆได้ก็ประการแรกเนี่ยก็คือการให้บริการฟรีโฮสติ้งของ AwardSpace เนี่ยเป็นการบริการแบบไม่มีข้อผูกมัดใดๆต่อลูกค้าครับ นี่มันก็คือไม่ใช่ว่า ไม่มีข้อผูกมัดสำหรับเวอร์ชันฟรีอย่างเดียวนะครับ แต่เวอร์ชันเสียค่าใช้จ่ายก็ไม่มีข้อผูกมัดเหมือนกันครับ ก็หากลูกค้าไม่พอใจเนี่ยก็สามารถที่จะ หากลูกค้าเนี่ยใช้นะครับบริการของ AwardSpace เราไม่พอใจเนี่ยก็ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะทำเรื่องเพื่อที่ขอเงินคืนได้ แต่ต้องทำภายใน สามสิบ วันเท่านั้นนะครับ อย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นระบบออนไลน์ที่มีศูนย์บริการช่วยเหลือลูกค้าที่มีปัญหาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งเนี่ยก็คือการพัฒนาระบบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่าใช้แพลต แพลตฟอร์มจากหลายๆแพลตฟอร์มเลยนะครับ อย่างเช่นใช้เว็บโฮสติ้งใช้โดเมนใช้ เอส เอส แอล แล้วก็ Cluster Control Panel ในการที่จะมา host อะไรเงี้ยครับมันมันทำให้มีความหลากหลาย แล้วมันทำให้แบบแต่ละจุดเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ปัญหาให้ได้ดีครับ แล้วก็ทำให้เว็บของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นฟีเจอร์แบบฟรีของ AwardSpace นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูแล้วว่ามีฟีเจอร์อะไรบ้าง อันแรกเนี่ยก็คือ AwardSpace เนี่ยเขาให้ disk space มาเลยก็คือพื้นที่เนี่ย ถึงหนึ่งกิกะไบต์เลยนะครับ แล้วก็ให้ปริมาณในการที่จะบันทึกนะครับ การเข้าชมเว็บไซต์ต่อเดือนเนี่ยสูงสุดเนี่ยถึงห้ากิกะไบต์เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Site Builder เนี่ยก็มีเอามาให้ใช้งาน แล้วก็มี Network Uptime ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง Network Uptime เนี่ยมันจะเป็นตัวที่บอกว่า เอ่อเปอร์เซ็นต์ยิ่งสูงมันทำให้โอกาสที่เว็บล่มมันก็จะน้อยลงนะครับ อันนี้ก็คือค่อนข้างที่จะมั่นใจได้เลยเพราะว่ามันให้มาถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หากต้องการระบบรักษาความเป็นส่วนตัวของโดเมนเนี่ยก็ผู้ใช้งานเนี่ยก็อาจจะต้องเสียเงินเพิ่มเพื่อที่จะได้รับบริการในส่วนนี้นะครับ แล้วก็แผนแบบฟรีของ AwardSpace เนี่ยก็ จะไม่ได้มีชื่อโดเมนฟรีมาให้นะครับ รวมถึงไม่มีการสำรองข้อมูลหรือ backup ข้อมูลให้ด้วยนะครับ ตัวระบบใช้งานของ AwardSpace เนี่ยก็จะเป็นใช้ระบบของ ซี เอ็ม เอส นะครับ หรือว่า Content Management System นั่นเองนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นฟีเจอร์ในส่วนของการจัดการ เว็บไซต์แบบฟรีนะครับ ก็คือจะอนุญาตให้ใช้โดเมนเพียงแค่หนึ่งโดเมนเท่านั้นนะครับ แต่ว่า subdomain เนี่ยอนุญาตให้ใช้ได้ถึงสาม subdomain เลยนะครับ ลูกค้านะครับสามารถที่จะใช้ฟีเจอร์ในการที่จะจัดการ ดี เอ็น เอส แล้วก็ Whois ได้อย่างเต็มรูปแบบเลยนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะล็อกโดเมนได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะควบคุมในส่วนของโค้ด อี พี พี ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีบัญชี เอฟ ที พี สำหรับอัปโหลดข้อมูลต่างๆเนี่ยให้หนึ่งบัญชีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ Control Panel แบบ Advanced ได้นะครับ สามารถเพิ่มไฟล์ ลบไฟล์ เปลี่ยนชื่อ หรือว่าอัปโหลดไฟล์ต่างๆนะครับ ผ่าน Web-based File Manager ที่อยู่ใน Control Panel ที่เป็น Advanced ที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นได้ด้วยนะครับ ต่อมาก็จะมาดูฟีเจอร์ของอีเมลบ้างว่าเขามีอะไรให้บ้างนะครับ อันแรกเนี่ยก็คือให้มาเลยอีเมลหนึ่งบัญชีนะครับ อันที่สองเนี่ยก็คือให้ alias ในการที่จะสร้างอีเมลเนี่ยอีกหนึ่งอีกอีกหนึ่ง alias แล้วก็สามารถที่จะกรองอีเมลได้ด้วยนะครับ หรือที่เราเรียกว่า email filter นั่นเอง แล้วก็มีระบบป้องกันไวรัสนะครับ โดยใช้ Clam เอ วี Clam เอ วี เนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่บริษัทที่มาป้องกันไวรัสให้แก่ AwardSpace นะครับ แล้วก็มีระบบป้องกันสแปมด้วยนะครับ ซึ่งบริษัทที่มาป้องกันให้เนี่ยก็คือ Spam Assassin นะครับ แล้วก็มีระบบเว็บเมลให้ใช้ด้วยนะครับ สามารถที่จะดาวน์โหลดเมลทั้งหมดที่ส่งเข้ามาในเว็บนะครับ ลงคอมพิวเตอร์ได้นะครับ โดยระบบ ป๊อป สาม นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานระบบ ไอ เอ็ม เอ พี นะครับ เพื่อที่จะจัดการอีเมลได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับ คือเราก็ต้องจัดการอีเมลเราให้มันแบบอยู่ใน category อะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีระบบ เอส เอ็ม ที พี ในการที่จะส่งอีเมลด้วยไอ้ เอส เอ็ม ที พี เนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับ มันสำคัญตรงที่ว่าเขาจะต้องใช้เพราะว่ามันเป็นเหมือนการติดระบบป้องกันการสแปมไว้แล้วอะครับ ก็คือถ้าเกิด AwardSpace เนี่ยเขาก็จะจะใช้ เอส เอ็ม ที พี ในการที่จะส่งอีเมลเท่านั้นเลย นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นระบบตอบกลับอีเมลอัตโนมัติด้วย จะมีบริการในส่วนนี้ให้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็คือในส่วนของ ฟีเจอร์ของ Scripting หรือว่าศูนย์ข้อมูลนะครับ ก็คือ สามารถที่จะใช้งานตัว MySQL เวอร์ชันห้า จากศูนย์ข้อมูลต่างๆ ได้หนึ่งศูนย์ข้อมูลนะครับ ก็คือเลือกใช้ได้เลยนะครับ ความจุในการที่จะใช้งานศูนย์ข้อมูลของ MySQL เวอร์ชันห้า เนี่ยก็อยู่ที่ สามสิบ เมกะไบต์นะครับ ในส่วนของระบบแอดมินเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานตัว พี เอช พี MyAdmin ได้นะครับ ซึ่งก็มาจากศูนย์ข้อมูล MySQL เวอร์ชันห้า นั่นแหละครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังรองรับ พี เอช พี ไฟว์ แล้วก็ พี เอช พี เจ็ด ด้วยนะครับ php ห้า php เจ็ด นะครับ แล้วก็รองรับในส่วนของ Perl แล้วก็ ซี จี ไอ ด้วยนะครับ ในส่วนของโมดูลของ Perl เนี่ยก็มีให้ใช้ในมากถึง สามพันสองร้อย โมดูลเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ จี บี Extension เนี่ยในการที่จะสร้างรูปออนไลน์ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็สำคัญมากนะครับ ในการที่จะใช้เว็บ ในการที่จะสร้างเว็บ นะครับ ต่อมานะครับก็คือฟีเจอร์ในส่วนของสถิติเว็บไซต์เนี่ยก็คือสามารถที่จะดู Traffic Statistic ได้นะครับ Traffic Statistic เนี่ยก็อย่างที่ผมได้ใส่ไว้ในสไลด์เลยก็คือโชว์สถิติผู้เข้าชมเว็บไซต์ได้ นะครับ ต่อมาก็คือฟีเจอร์ในส่วนของการเชื่อมต่อแล้วก็การรักษาความปลอดภัยนะครับ ในส่วนการเชื่อมต่อและการรักษาความปลอดภัยเนี่ยก็ใช้ระบบ Linux นะครับ ด้วยระบบปฏิ ระบบปฏิบัติการ Apache นะครับ แล้วก็มีระบบป้องกันสแปมแล้วก็ไวรัสนะครับ มีระบบป้องกันการรั่วไหลของข้อมูลบริษัท หรือที่เรารู้กันจากรู้จักกันในนาม Firewall นั่นเองนะครับ มีการติดตั้ง ยู พี เอส เพื่อจ่ายพลังงานไฟฟ้าที่มาจากเครื่องปั่นไฟดีเซลนะครับ แล้วก็มีความเร็วในการที่จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตสูงถึง ห้าสิบ จิกะไบต์เลยนะครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือฟีเจอร์ในส่วนของศูนย์บริการลูกค้าหรือว่า Customer Support นะครับ ก็คือมีบริการช่วยเหลืออยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สามารถแชทกับทีมงานได้ แล้วก็การแชทกับทีมงานเนี่ยก็จะเป็นระบบ Ticket Table นะครับ ที่มันมีติดตั้งไว้ในทุกบัญชีของผู้ใช้งาน AwardSpace อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีคู่มือในการที่จะใช้งานให้ด้วยในกรณีที่ลูกค้าต้องการความช่วยเหลือใดๆนะครับ แล้วก็กล่าวโดยสรุปนะครับเอ่อ AwardSpace เนี่ยเป็นผู้ให้บริการเว็บโฮสติ้งที่ได้รับความนิยมเสมอมาเลยนะครับ ก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันสาม เลยนะครับ ที่ผมได้กล่าวไปนะครับ โดย สอง บริษัทแม่นะครับ ที่ก่อตั้งเนี่ยก็คือ Zeta Hosting Solution กับ Attrasoft จี เอ็ม บี เอช นะครับ ในช่วงเวลานั้นนะ AwardSpace ถือได้ว่าได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับ ก็คือช่วงประมาณ สองพันสาม เป็นต้นมานะครับ ก็ ได้รับความนิยมสูงเพราะว่าเป็นผู้ให้บริการเว็บโฮสติ้งรายแรกๆเลย ประกอบกับการมีสไตล์ของการ collaboration นะครับ ตอนนั้นนะมันก็ยังไม่ได้แพร่หลายมาก ทำให้เหมือนเหมือนมันเป็นช่วงบูมนะครับ แล้วก็ทำให้ได้เปรียบคู่แข่งเจ้าอื่น ปัจจุบันเนี่ยศูนย์ข้อมูลของ AwardSpace เนี่ยก็ตั้งอยู่ที่เมืองโซเฟียนะครับ ประเทศบัลแกเรีย ซึ่งเป็นเมืองที่ติด ยี่สิบ อันดับเมืองที่มีความเร็วอินเทอร์เน็ตสูงที่สุดในโลกเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของข้อได้เปรียบของ AwardSpace เนี่ยก็คือ ข้อได้เปรียบที่ทำให้ชนะ คู่แข่งอื่นๆได้เนี่ยก็คือเขาเอาใจใส่กับลูกค้าเลยนะครับ แล้วก็คอยรับฟังความคิดเห็นของลูกค้านะครับ แล้วก็ อย่างเช่นหลักๆเนี่ยครับที่ทำให้แบบชนะใจเลยเนี่ยก็คือการที่คืนเงินให้ลูกค้าภายใน สามสิบ วันหากลูกค้าไม่พอใจในบริการของ AwardSpace นะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของ ฟีเจอร์ของประวัติแล้วก็ข้อมูลทั่วไปของ AwardSpace นะครับ ผมหวังว่าทุกคนเนี่ยก็จะรู้จัก AwardSpace มากขึ้น แล้วผมก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟัง นะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ